สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินุไอรินนะครับผม ในช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมติดภารกิจทำงานประจำนะ ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นอย่างกากนะครับ ปากอย่างโปร EP ที่ 2 นะครับผม โดยตัวที่ผมใช้นะครับผมก็คือเอลสุนี่เองนะครับ ดูว่าผมยิงโดนเปล่าโดนนะครับ1ดอกใส่พี่เรียวมาไปนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผมมาเคลียร์คีปแป๊บหนึ่งนะครับผมเทคนิคของการเล่นเอลสูที่ดีนะครับผม ยิงให้โดนก็พอแล้วแบบนี้ไง นี่ไง นี่ไง
Lining up the
โอเคครับวางหวานไปนะครับผม โอเคตีนกไปครับ ยิงล้าช็อตเลย อุ๊ยนั่นแน่เจ้าแก๊กนะครับอันนี้ผมเล่นในโหมดธรรมดานะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่ผมจะมาทำงานนะ เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ ยิงเป้งโดน นายพรานยิงไม่โดนนะครับ
Eye of the Falcon.
ทีมผมไม่มีแท้งนะครับผมมีแต่โรมที่เป็นเซฟิล่านะ โอเคครับลิงเก็บ2ตัวนะครับ สวย เอาเฮ้ยนักมวยมวยมามวยมามวยมามวยยิง สงสัยผมไม่ได้ฆ่านะครับผม
No
ตีนกไปครับตีนกตีนก ตีช่วยตีมังกรครับ ลาดต้องลาดครับเราต้องชอบลาดเราชอบลาดอ้าวไม่ได้นะครับผมเขามีพันนิดนะ โอเคครับยิงไป ตายสิเจ้านก โอเคครับได้ Boots of Speed มาเรียบร้อยนะครับผมทำให้ตีเร็วขึ้นนะนั่นไงยิงไม่โดนเลยมัวแต่พาม เฮ้ยดึงเราเด็ดึงเลยดึงเลยนั่นแน่ <laughs> เกือบตาย โอเคครับเฮ้ย ไม่โดนนะ เฮ้ย แน่จะดึงเหรอ นั่นยังโดนอยู่นะครับ ยิงเป้ง โดนคีป อ้าวเซฟิล่าตายครับตายเปล่าโอ้โหเซฟิล่าตายนะครับผมโดนแจ็คดูดไปนะ วางหวานไปนะครับ เฮ้ยมวยยิงไป1ดอกอย่ามาอย่ามา ผมไม่กล้าเดินออกไปนะครับกลัวแก๊กมันออกไปดึงผมไปนะ โอเคยิงเป้ง
100 shots, 100 hits.
อันนี้
An ally has been defeated.
เคลียร์คีปไปครับ
Lining up the perfect shot.
ออกมุรามาสะก่อนนะครับผมเพื่อเจาะเกาะนะ ที่จริงออกเป็น spear Broken Spear ก็ได้นะครับผมหรือว่าหอกกระดูกก็ได้นะ
No one trespasses unpunished.
เป้งโอเคได้แล้ว ปี๊ดยิงเป้งโดน มันผมยิงแต่แทงนะฮะแครี่ไม่โดนไม่เห็นนะไม่ยิงไม่ยิง เวลาเราซูมเอลสูนะครับผมเราต้องให้ระยะ
Steady hand
เราต้องกำหนด ระยะสิครับ
and gentle on the trigger.
เรากำหนดระยะแล้วยิงนะครับพูดอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวครับไปแหกกลางนะครับไปแหกกลางไปแหกกลาง เดี๋ยวบางหวานตรงมังกรนี่นะครับเพื่อความเนียนนะ ท่านแน่มวยครับมวยมวยมวย ยิงแม่งเลย ยิงเอาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว โดนไหมโดนไหมแม่งไม่โดนนะครับโดนฟอเรนติโน่นะ โอ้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  เอาวะล่ะเอาวะล่ะ ชาร์จเอาไม่โดนสักคนเขาหนีกันหมดแล้วนะครับ เนี่ยเสียฟรีนะไปข้างบนนะครับ
Looking for the perfect spot.
สงสัยต้องไปกันบนแล้วนะ เหมือนเขาจะหนีไปหมดแล้วนะครับฟอเรน เฮ้ยแก๊ก มาดิแก๊ก โอ้ยกระตุก
Eye of the Falcon.
โอ้โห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 แลดมาแลดมาแลดมา หลบก่อนนะครับ หลบแล้วก็ยิง ยิง โอ้แหลกครับแหลกมากเลย เฮ้ย ยิง ยิงเลยเอามา เฮ้ยโอ้เพื่อนตายไปแล้วครับกิลเดอร์ตายไปแล้วครับ โอ้โหเฮียแหลกแหลกแหลกโอ้อ้าวเฮ้ยกูเข้าไปอยู่นี่ดิ ยิงไม่โดนนะวิ่งนิดเดียว
Lining up the perfect.
อ้าว ทอนตายไปแล้วนะครับผมโอเคครับตีป้อมเลยครับลอยป้อมลอยป้อม ลอยป้อมลอยป้อมเฮ้ยแจ็คมาว่ะ เฮ้ยไม่สนจะเอาป้อมมา เอาดูคลิกดู โอ้ยทอนมาถอยครับอย่างนี้ก็ต้องถอยครับ โอ้เซฟิล่าเหรอ โอ้โห
Been defeated.
เรียบร้อยครับผมโดนแก๊กดึงตายไปแล้วนะเซฟิล่าก็ตายกูนึกว่ารอด <laughs> ลิงครับเอาลิงบุกเอาลิงครับ
Tower has been destroyed.
เอาลิงเอา โอเคครับลิงหนีเรียบร้อยแล้วครับ ป้อมบนแตกเรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะสลับมาอยู่ข้างล่างบ้างนะ เพื่อเอาป้อมล่างนะครับ โอเค เอา สลับนะครับผมสรอสลับ เอาเฮ้ยแหลกมากเลยนะครับผม เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดินั่นแน่ นี่มีฮาคิสังเกตไม่โดนหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาฮาคิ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  นิ่งไปรู้อยู่ตรงนั้นน่ะรู้ พี่มี ยิงนี่เป็นยังไง ไม่เห็นเลยนี่ยิง ถอนครับถอนยิงครับยิงยิง มันดูดนะมันดูดนะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ขโมย skin ใหม่นะครับ skin สวยมากเลยนะถ้าเติม Valor Pass นะครับผมก็จะได้มานะครับ ยิงไปก่อนโอ้โหแบบนี้ไม่รู้ก็ดีก่อนดีกว่า โอ้โหมาเป็นดงเลย โอ้โอ้ว้าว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  แหลกแหลกนั่งเลย
An ally has been defeated.
ชาร์จแล้วก็ ยิงหนึ่งดอก
Looking for the perfect spot.
อันนี้ <laughs> ไม่รู้เลย เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ชาร์จแล้วก็ยิงเลยนี่ไง ยิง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 เลยนี่ headshot จะไปไหนไปไหน double kill
Been defeated.
โอเคครับวางหวานไปนะครับ เราต้องร้อยป้อมให้ได้นะครับแคบรี่ดีคือการร้อยป้อมนะครับ เอาป้อมให้ได้ กัน buff ให้กูบ้าง ลิงเขาบอกอย่างนั้นนะครับเอากัน buff พีแหลกเลยฟอร์เรนเอาไปหมดเลย สงสัยฟอร์เรนมาเวทป่าฝั่งเลสเรานะครับผมออกทารอนนะครับผม หยอกทารอนเพื่อเอาไปยิงแก๊กโดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ ดูสิเหยื่อจะมีใครมาบ้างนะครับผมแล้วก็แหลกมากๆเลยนะครับ เฮ้ย ฮั่นแน่ไม่โดนหรอก ถ้าโดนนี่ฮามากเลยนะเนี่ย ใจเย็นๆครับวางหวานตรงนี้นะครับ เปิด vision แล้วก็ เป้งเข้าให้ แล้วป้อมล่างเราก็เสียไปเรียบร้อยนะแล้วก็แหลกมากๆเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ย ไม่โอ้โหมันรู้อะมันรู้อะ เหมือนรู้อะครับเฮ้ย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 โอ้โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหฟิกพลาดอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยิงซ้ำ เละครับเกมนี้เละเลยครับผม ทีมผม9ครับผมทีมเขาฆ่าไป16นะ เละครับเละโอเคครับกิลเดอร์ shutdown เร็วมะไปที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมกำลัง cooldown 17วิ16วิแล้วลิงเข้าไปลิงลุกพ่อเข้าไป อ้าว งงครับว่ากิลเดอร์นะจะโดนฟอร์เรนเก็บข้างบนแล้วก็ได้นะ นั่นไงว่าแล้วเชียว นะครับผมเวลาเล่นเกม ROV เนี่ยเราต้องดูทีมกันนะครับผมเราอย่าไป ล้ำหน้าเกินไปนะครับผมล้ำหน้าเขตแดนแม่น้ำตรงกลางนี้เกินไปนะถ้าเพื่อนไม่มาก็อย่าซ่านะครับแล้วก็ยิงไปอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ยิงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็นี่ไงนี่เป็นไงล่ะ นักมวยเหรอเฮ้ยเหมือนมันแค้นส่วนตัวว่ะโอ้โหแม่ง โอ้เอาเข้าไปเอาเต็มที่เลยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยแหลกเลยเอาเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอา สุดยอดเลยครับ เออนะเอาเออนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย ยิงครับปิ้งไม่โดนนะ โอ้โหฟอร์เรนเขาเงิน 9,000 เลยนะ โอเคครับได้ทารอนมาเรียบร้อยนะผมจะออก ดาบแดงต่อนะครับผมฟาร์ม ก็เอาพันนิดมานะทีหลังมันลิงจะเกิดการน้อยใจนะครับผมว่าเพื่อนไปแย่งฟาร์มนะ ชาร์จแล้วก็ไอ้ ฮาคิลูกยิงโอ้โอ้ no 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 ฮาคิ เป้ง <laughs> แม่นปะล่ะ <laughs> ทอนตายไปเรียบร้อยนะครับผมโดนฮาคิสังเกตยิงตายไปนะ <laughs> มันจะแหลกๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมอัดวิดีโอไปด้วยเนาะ เป้ง ชาร์จแล้วก็ เยี่ยม ชาร์จแล้วก็ค้าง โอ้ย โอ้ยเป็นการ stream เป็นการเล่นเกมที่อนาถามาก ปล่อยให้ฝั่งนู้นเอาไปเลย มันจะมีการน้อยใจนะครับผม ให้ฝ่ายนู้นเอาไปเลยจ้า เยี่ยมไปเลยครับ แหลกอะไรวะ
Your tower has been destroyed.
ยิง เป้ง
Looking for the perfect spot.
เคลียร์คลิปก่อนนะครับ ปล่อยเพื่อนบวกไปก่อน นั่นไงบวกปล่อยเพื่อนบวกไป เอา โอ้ไม่โดนอ่ะ ฮาคิสังเกตผมแหลกนะครับ ยิง ไม่โดน ยิง ตอนนี้ผมพยายามยิงมังกรอยู่นะครับ ล้อเล่นแหละที่จริงก็ยิงเขาไม่โดนนั่นแหละ แน่เกือบแล้ว เอาเหรอ เอาเหรอฟอร์เรนแน่นไงฟอร์เรนอ้าว ไอ้ทอนตายดิเพื่อน โอเคครับทอนโดนผมเก็บไปนะโดนป้อมช่วยยิงนะ
Your tower has been destroyed.
<laughs> อุ้ย เฮ้ยทำไรอะ นั่นแลกเลือดเรียบร้อยครับแลกเลือดแล้วก็ไม่มีประโยชน์ double kill นะครับผมเป็นของผมนะป้อมช่วยยิงนะครับ คิวเดอร์ยิงไปนะครับยิงไปครับยิงสาดน้ำไป นั่น เอ้าเข้าไป เยี่ยมไปเลย โอเคครับได้ดาบแดงเรียบร้อยนะครับผมต่อไปผมจะออกเป็น โอมิอาร์มนะครับผมเพื่อการยิงที่แรงยิ่งขึ้นนะครับ เอา <laughs> แหลกเลย อนาถจริงๆ อ้าวเฮ้ย เอลสุมี skill warp ครับโอ้โหแม่ง อ้าวเฮ้ย speed ของเกมคุณต้องการลดความ อะไรวะเนี่ย โอเคครับผมจะกดลดไปนะครับผมเพื่อให้เกมมัน ลื่นขึ้นนะครับหรือเปล่านะ อ้าว เฮ้ย เดินสิเพื่อน เฮ้ย อ้าวเฮ้ยอ้าว เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย เฮ้ยนายเฮ้ย อยู่ดีๆเราฆ่าได้เตอะเฉยเลย ค้างอยู่ดีๆได้ฆ่านะครับงงเลยสิ เฮ้ย กลับมาเป็นแบบเดิมได้แล้วมั้ง นายเฮ้ย อ้าวเฮ้ยโอเคครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมฆ่าได้ไงไม่รู้เอ้ย เอาเลยมาไปไหนไปไหนต่อยไหน ไม่ให้หนีหรอกรู้จักนายพรานเปล่า นายพรานครับ ยิงเป้งโดนนะโดนโดนนะโดน
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยเห็นไอ้สองคนทั้งนั้นไหมครับมันค่อนข้างที่จะแหลมพอสมควรนะฝั่งเขาเนี่ยตอนนี้เหลือ4นะครับเดี๋ยวเขาอาจจะมาเอา Dark ก็ได้นะครับผม พยายามแบบรักษาตัวเองไว้ก่อนนะ save ตัวเองไว้ก่อนนั่นไง โอเคครับ Dark Slayer ได้มาที่เรียบร้อยแล้วลิงก็โดนทอนยิงไปเรียบร้อย โอเคครับผมวางหวาน เฮ้ยเหมือนเขาเจอยิงไม่โดนนี่ไงเอานี่ไปก่อน ไม่โดนอีกแล้ว ยิงมายิงซ้ำครับ เอาทอนเอาเหรอ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ผมถูกหลอกเข้าไป ในพุ่มไม้ แล้วจากนั้นผมก็โดนรุมข่มขืนไม่ใช่ละโดนรุมประชาทัณฑ์ โอ้เกมนี้ โอเคครับผมเกมนี้ก็ได้รับความพ่ายแพ้ไปอย่างหมดรูปและหมดรอยเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม